มันก็จะไหล
คุณพิทักษ์ดูในภาพเนี่ยในโรงงานเนี่ยนะฮะ
ครับผม
ก็จะเห็นนะฮะ เมื่อสักครู่นี้จะเห็นโรงงานฮอนด้าชัดเจนเลยกล้องที่ถ่ายจากมุมบนนี่นะครับ
ครับ
นี่ก็คืออุตสาหกรรมโรจนะก็จริงๆก็มีหลายโรงงานนะฮะเดี๋ยวกลับมาดูอีกทีหนึ่งเอาคุณพิทักษ์เล่าต่อครับ
ครับ ก็พยายามกันนะครับพยายามกันจนถึงประมาณเกือบตีสองนะครับแล้วก็
ครับ เห็นว่าเอาไม่ไหวแล้ว
ฝนก็เทลงมาด้วย
ฮะ
แล้วก็มันก็คงเอาไม่ไหวแล้วเนื่องจากน้ำมันแรงก็ วันนั้นมีความจำเป็นที่จะต้อง
อพยพ
หยุดนะครับ
หยุดแล้วก็อพยพคนออก
คนที่ไปช่วยกันทำเนี่ยจะอยู่ฝั่งด้านที่ไม่มีน้ำ
โอ้
มันเข้าไปอีกทะลักอีกด้านหนึ่งอยู่ในด้านที่ปลอดภัยแล้วทำงานกันฝั่งนี้เพื่อพยายามที่จะปิดน้ำส่วนคนข้างในนั้นเนี่ยเราอพยพมาก่อนแล้วเพราะว่าน้ำเนี่ย
ฮะ ฮะ
มันทะลักมันใช้เวลาตั้ง10ถึงกว่าชั่วโมงกว่าที่มันจะขึ้นมาเต็มนะครับเพราะพื้นที่มันกว้าง
อ๋อใช้เวลานาน ครับ
นะครับ เราส่วนคนนั้นเราอพยพมาก่อนแล้ว
ตอนนี้ก็ไม่มีคนอยู่เลย
อ๋อไม่มีครับ
พนักงานมีพักอาศัยปกติเนี่ยที่น้ำไม่ท่วมอ่ะมีนอนกันอยู่ที่นั่นไหมฮะ
ที่ในโรงงานเหรอครับไม่มีครับ
ฮะ อ๋อไม่มีนอนข้างนอกหมด
มีอยู่ท่านเดียวนะมีอยู่3ท่านในความเป็นจริงก็คือรองประธานที่ รับผิดชอบการผลิตเป็นคนญี่ปุ่นนะครับ
ฮะ
ไม่ยอมออกมาจากโรงงาน จนถึงวันหลังจากที่น้ำเข้าไปเต็มแล้ว
โอ้โหนี่
คือบอกให้ทุกคนกลับไปก่อนเขาจะเฝ้าดูโรงงานเพราะ
จนคนสุดท้าย
มันมีความจำเป็นที่จะต้องดูความเป็นไปข้างในด้วยนะครับ
ครับ
ไม่มีน้ำไม่มีไฟก็มีอาหารกับ generator ให้แกก็อยู่ที่นั่นแต่มันอยู่ในสภาพที่เราเอาเรือเข้าไปรับได้ตลอดนะครับแต่ก็ไม่ยอมออกมาเป็นการแสดงสปิริตว่า ผูกพันกับโรงงานครับ
ตอนนี้คุณพิทักษ์ประเมินความเสียหายได้หรือยังฮะหรือว่าต้องรอประเมินอีกทีหนึ่ง
ความเสียหายทางตรงทางอ้อมมันมีหลายประเด็นที่จะต้องดูแลนะครับแต่ว่าโรงงานของเราในทางตรงนั้นเนี่ยเราก็มีประกัน
ครับ
cover ทั้งตัวโรงงานแล้วก็ทรัพย์สินที่อยู่ข้างใน แต่ว่าที่สำคัญก็คือ การประเมินว่ามันเสียหายเท่าไหร่เป็นเรื่องทีหลัง
ครับ
แต่ว่าความเสียหายเกิดขึ้นแล้วสิ่งที่จะต้องคิดไปข้างหน้านั่น มาก่อนเพราะฉะนั้น
ครับ
เราจะทำยังไงต่อไปอันนี้ต่างหากเป็นประเด็นที่เป็น priority ที่มาก่อนสำหรับเรานะครับ
ครับ ได้คุยกันหรือยังฮะอยากให้ทางรัฐบาลช่วยทำอะไรบ้างมีอะไรที่จะเสนอท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมท่านนั่งอยู่ตรงนี้แล้วนะครับ
ครับผมเองก็ได้รับคำถามจากสื่อมวลชนอยู่บ่อยครั้งนะครับว่าเมื่อไหร่จะกลับมาได้
ครับ ฮะ
นะครับสิ่งที่ผมตอบไปก็ มันจะมีอยู่3ช่วงเวลา ช่วงแรกก็คือช่วงของน้ำที่มันยังทะลักมาอยู่ นะครับในสภาวะที่น้ำยังมีไหลจากเหนือลงมาอยู่นั้นเนี่ย คงจะไปทำอะไรที่นั่นไม่ได้
ครับ
นะครับอันนี้ เราก็คงถือว่า จะเป็นเรื่องของการบริหารจัดการหรือเป็นเรื่องของภัยธรรมชาติก็ตามแต่ เป็นเรื่องณปัจจุบันมันกลายเป็นเรื่องที่ นอกเหนือการควบคุมนะครับเพราะฉะนั้น ถ้ามองจากที่อยุธยา บริษัทที่อยู่ที่นั่นก็ต้องรอแล้วล่ะว่าเมื่อไหร่น้ำมันจะคงตัว แล้วคือไหลกลับมาหมดแล้ว ที่เหลือเมื่อน้ำมันอยู่นิ่งๆแล้ว
คือน้ำไม่ไหลเพิ่มมาแล้วล่ะนะพอน้ำมันนิ่งๆ
อันนี้ธรรมชาติหยุดแล้วถ้าน้ำนิ่งแล้ว
ฮะ
คราวนี้น้ำมันก็จะเริ่มที่จะลด
ลดครับ
นะครับลดไปจนเรื่อยๆจนกว่าเราจะเข้าไปทำงานได้ ซึ่งช่วงนี้เป็นช่วงที่สำคัญผมอยากจะเรียนให้ทางภาครัฐตระหนักตรงนี้นะครับ
ครับ
เข้าใจว่าท่านก็คงเห็นภาพ ทำอย่างไรที่จะให้น้ำมันลดลงได้เร็วที่สุด นะครับเพื่อที่จะแตะไม้ต่อให้กับผู้ประกอบการให้เข้าไปดำเนินการได้
ครับ ครับ
ช่วงแรกเป็นภัยธรรมชาติช่วงที่สองเป็นการบริหารจัดการที่จะต้องให้รัฐบาลเข้ามาดูแลช่วงที่3เป็นเรื่องของการเข้าไปฟื้นฟูโดยตัว เอกชน
ครับ
ช่วงที่2นี่นะครับผมมองว่าเป็นเรื่องที่สำคัญมันเป็นเหมือน โอกาสในวิกฤตสำหรับรัฐบาลด้วยทำอย่างไรที่จะเห็นได้ชัดเจนว่าน้ำมันลดลงจริงๆด้วยการบริหารจัดการ มันจะสามารถดึงความเชื่อมั่นจากนักลงทุนได้นะครับเพราะฉะนั้นภัยธรรมชาติมันอาจจะสุดวิสัยแต่ตรงนี้ถ้าบริหารจัดการได้ก็จะเป็นเรื่องที่น่ายินดีส่วนพวกเรานั้นเนี่ยเราเตรียมการตั้งแต่วันนี้แล้วครับว่า
ครับ
เมื่อน้ำลดลงเราจะทำอะไรบ้างอย่างไรเราจะทำให้มันสั้นที่สุดอย่างไรเราทำงานกันอยู่ตอนนี้นะครับแต่ว่าถ้าภาคเอกชนแล้ว มันยังมี ช่วงที่1และช่วงที่2ช่วงที่1ดูแลไม่ได้ช่วงที่2ก็อยากจะ ขอความ เรียกว่า
ขอให้เร็ว
เร็วขอให้เร็วอันนี้ไม่ใช่เพื่อ
ขอให้เร็ว
Honda ผมไม่ได้พูด
ครับ
ทุกโรงงานทุกโรงงานที่อยู่ในนั้น
เพื่อ Honda ใช่ครับ มันต้องทำให้มันอยู่ในสภาพที่ทุกโรงงานสามารถเข้าไปได้ทั้งรายเล็กและรายใหญ่อันนี้ผมมองว่าเป็น
ฮะ
priority ที่เร่งด่วน
ท่านรัฐมนตรีมีแผนจัดการตรงนี้ไหมครับ
ครับความจริงแล้วทั้งรัฐบาลนี้เนี่ยภายใต้การนำท่านนายกรัฐมนตรียิ่งลักษณ์ชินวัตรนี่ครับ
ครับ
ก็มีความห่วงใยและมีความมุ่งมั่นตั้งใจ ที่จะแก้ไขปัญหาโดยเร่งด่วนอยู่แล้วโดยเห็นได้ว่าตอนนี้มีระดมทุกภาคส่วนทุกกระทรวงทุกวงกรมทั้งทหารตำรวจพลเรือนองค์กรสาธารณกุศลแม้กระทั่งภาคเอกชนต่างๆนะครับก็ช่วยกันระดมกำลังอย่างเต็มที่นะครับที่มาดูแลแก้ไขปัญหานี้
ครับ ฮะ
เรื่องของการที่จะระบายน้ำให้ไหลไปลงสู่ทะเลโดยเร็วรัฐบาลก็ได้เริ่มดำเนินการนะครับการที่จะผลักน้ำโดยเร็วเพื่อน้ำลด
ก็ดำเนินการตอนนี้อยู่แล้ว
คำนวณอยู่แล้วนะครับ
ฮะไม่รอให้น้ำนิ่ง
ไม่รอให้น้ำนิ่งก็พยายามทำทุกอย่างที่สามารถทำได้เพื่อลดปัญหาความเดือดร้อน
ครับ
อย่างเต็มความสามารถนะครับ แล้วอย่างที่ผมเรียนแล้วนะครับว่าหลังจากที่น้ำลดแล้วนั้นก็ต้องการการฟื้นฟู
ครับ
ทางรัฐบาลก็ตั้งคณะกรรมการสามคณะขึ้นมาอย่างที่ผมกล่าวไปแล้วนะครับ
ฮะ
เพื่อหาทางเยียวยาฟื้นฟูผู้ที่รับผลกระทบทุกภาคส่วน
ฮะ
ทั้งภาคอุตสาหกรรมภาคเกษตรกรรมครัวเรือนพี่น้องต่างๆ
จะเชิญทางภาคเอกชนที่ได้รับความเสียหายมาร่วมประชุมมาให้ข้อมูลมาอะไรไหมฮะ
แน่นอนครับแน่นอน ต้องมีตัวแทนของผู้ ประกอบการที่ได้รับผลกระทบ
ครับ
มาอยู่ในคณะกรรมการด้วยเพื่อให้ข้อมูลว่าข้อเท็จจริงเป็นอย่างไรเขามีความเดือดร้อนอะไรบ้างต้องการความช่วยเหลือจากรัฐบาลอย่างไรนะครับเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาเนี่ยผมเองก็ได้เชิญ ตัวแทนของผู้ประกอบการรวมทั้งฮอนด้าด้วยนะครับ
ครับ
ทางสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยหอการค้าแห่งประเทศไทยสมาคมธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยมาปรึกษาหารือและฟังความเห็นว่าท่านเดือดร้อนอะไรบ้างท่านต้องการอะไรให้รัฐช่วยเหลืออะไรบ้างเพื่อจะได้เป็นข้อมูลประกอบการพิจารณาในการที่จะหาแนวทางในการช่วยเหลือต่อไปนะครับซึ่งที่ผ่านมานะก็ได้รับสะท้อน ความคิดเห็นที่คิดว่าเป็นประโยชน์
ก็เยอะทีเดียว
นะครับนะ
นอกเหนือจะทำให้น้ำลดลงเร็วแล้วมีอะไรอีกไหมครับคุณพิทักษ์ครับ
ผมขออนุญาตเรียนตรงนี้นะครับเมื่อวันจันทร์ผมก็เข้าไปประชุมด้วยแล้ว
ครับ
ก็ชัดเจนนะครับเราก็มีความ รู้สึกอบอุ่นใจที่ภาครัฐโดยกระทรวงอุตสาหกรรมนั้นเนี่ยได้มองเห็นปัญหาและพยายามที่จะ หามาตรการที่จะช่วยเหลือนะครับ แต่ถ้าพอเป็นเรื่องน้ำแล้วผมเข้าใจว่าปัญหาเรื่องน้ำเนี่ยมันเป็นปัญหาที่ไม่ใช่กระทรวงใดกระทรวงหนึ่งต้องหมายถึงว่า
ครับ
รัฐบาลต้องมีความชัดเจนแล้วก็กำหนดทิศทางที่ชัดเจนในการที่จะทำเรื่องนี้นะครับ
ครับ
ก็เราหวังว่าจะเป็นอย่างนั้น
นอกเหนือจากประเด็นน้ำลดแล้วมีอย่างอื่นไหมฮะ ที่จะขอบอกกันตรงๆเลยฮะ
คือจริงๆแล้วเนี่ย ผู้ที่ได้รับความเดือดร้อนมีเยอะนะครับ
ฮะ
การสนับสนุนฟื้นฟูผมมองว่าผู้ประกอบการรายย่อยควรจะได้รับการดูแลอย่างเร่งด่วนนะ
ครับ
ฮะ
ครับ
ครับครับ
แต่ผู้ประกอบการก็ต้องเห็นใจรัฐบาลนะฮะเพราะมีภาระเยอะ
จริงๆแล้ว ครับ
ไม่เฉพาะภาคอุตสาหกรรมอย่างเดียวภาคเกษตรพี่น้องประชาชนทุกส่วนตอนนี้ก็จ่ายเงินกันไปเป็นหลายพันล้านแล้วนะครับ
ครับผม ครับ
ครับครับ
ฮะ
แต่คราวนี้เนี่ย อุตสาหกรรมขนาดใหญ่อยู่ไม่ได้ถ้าอุตสาหกรรมขนาดกลางและขนาดเล็กอยู่ไม่ได้เพราะว่ามันเป็นโครงสร้างของอุตสาหกรรมลักษณะนี้นะครับ
ครับ อืม
Honda แก้ไขปัญหา Honda เสร็จ มันยังไม่จบ เพราะผู้ผลิตชิ้นส่วนก็ต้องสามารถกลับมาผลิตได้
อืม ครับ
และผู้ผลิตชิ้นส่วนนั้นก็จะมี ผู้ผลิต Tier 1 Tier 2 Tier 3 เป็นอย่างน้อยเพราะฉะนั้นกลุ่มเหล่านี้ผมคิดว่าเขาต้องการความช่วยเหลือที่เป็นลักษณะของอาจจะเป็นกำลังทรัพย์หรืออะไร
อืม
ครับ
ก็ตามแต่มากกว่า
ครับ
อุตสาหกรรมขนาดใหญ่ส่วนอุตสาหกรรมขนาดใหญ่นั้นเนี่ยโดยหลักแล้วก็จะดูแลตัวเองได้เพียงแต่ว่า
ฮะเงินกู้ดอกเบี้ยต่ำก็ไม่ได้ต้องการอะไรนะฮะ
ครับ
ครับผมแต่ว่าในเรื่องของการทาง BOI เองก็ได้มีมาตรการในการที่จะดูแลไม่ว่าจะเป็นเรื่องภาษีที่มันติดอยู่ในของที่มันเสียไปแล้วอะไรเหล่านี้เนี่ยก็เป็นเรื่องที่ภาครัฐก็ได้คิดเผื่อให้พวกเราแล้ว
อืม ฮะ
ครับ
แล้วก็
ผมคิดว่าคงจะมีการนำเข้าสู่การพิจารณาของคณะกรรมการฟื้นฟูเศรษฐกิจซึ่งผมในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมก็คงจะ อยู่ในคณะกรรมการด้วยนะครับว่านอกจากมาตรการทางด้านการเงินให้สินเชื่อดอกเบี้ยต่ำให้แก่ผู้ประกอบการรายย่อยที่มีความจำเป็น
อืม
และก็มาตรการด้านอื่นที่ช่วยเหลือเช่นมาตรการด้านภาษี
ครับ
อากรต่างๆก็คงพิจารณาด้วยนะครับนอกจากนั้นแล้วในเรื่องการที่จะทำอย่างไรจะผ่อนผัน ในบางเรื่องอย่างเช่นที่ทางสภาอุตสาหกรรมหอการค้าเสนอมาว่า ต้องการที่ให้เราผ่อนผันการชำระค่าไฟฟ้าสาธารณูปโภคของผู้ประกอบการ
ครับ
ผ่อนไป3 ถึง 6 เดือนโดยไม่ต้องเสียค่าปรับอะไรนี้ก็ผมคิดว่าในสายตาของผมเนี่ยผมคิดว่าเป็นสิ่งที่รัฐบาลสามารถที่จะให้การดูแลช่วยเหลือได้นะไม่เหลือวิสัยพูดง่ายๆนี่เป็นเพียงยกตัวอย่างนะ
ครับ ฮะ
หรือแม้กระทั่งทาง ฝ่ายผู้ประกอบการเนี่ยเสนอให้มีการตั้งกองทุนฟื้นฟูภาคอุตสาหกรรมผมคิดว่าเราคงจะต้องนำเรื่องนี้เข้าสู่การพิจารณาของคณะกรรมการด้วยเช่นเดียวกันนี่เป็นต้นนะครับงั้นเราต้อง
ครับ
พยายามหาทางในหลายๆมิติ ทั้งในเรื่องเชิงด้านเกี่ยวกับด้านการเงินเรื่องทางการบริหารเรื่องของมาตรการทางภาษีอากรต่างๆที่ผู้ประกอบการอยากจะให้รัฐบาลในเข้ามาดูแลแก้ไขตรงนี้ให้การช่วยเหลือตรงนี้นะครับ
ครับ ประสานไว้หมดแล้วบูรณาการไว้หมดแล้วใช่ไหมฮะเรื่องของความช่วยเหลือเตรียมแผนไว้หมดแล้วหลังน้ำลดนี่จะเริ่มเข้าไปทันทีหรือก่อนน้ำจะลดก็จะเริ่มเข้าไปทันที ใช่ไหมครับ
ครับ คืออย่างนี้ฮะคือกระทรวงอุตสาหกรรมนี่เราทำงานเชิงรุกนะฮะ
ฮะ
ตามนโยบายของท่านรัฐมนตรีนะฮะไม่ได้หมายความว่าน้ำท่วมแล้วค่อยเข้าไปนะฮะหรือว่าจะน้ำแห้งแล้วค่อยเข้าไปแต่เราเริ่มเข้าไปตั้งแต่ก่อนที่จะท่วมนะครับมี แววว่าน้ำจะมาแล้วเนี่ยฮะเราได้จัดขบวนออกไปอย่างเช่นกรมโรงงานอุตสาหกรรมนี้ฮะก็ได้จัดขบวนออกไปให้คำแนะนำปรึกษาเตือนนะฮะว่าผู้ประกอบการที่เสี่ยงนะฮะควรจะทำมาตรการป้องกันอย่างไรทำคันคูอย่างไรเครื่องใช้เครื่องมือเครื่องไฟฟ้าเนี่ยควรจะทำไงถึงจะปลอดภัยนะฮะรวมถึงพวกวัตถุดิบสินค้าอะไรก็แล้วแต่เนี่ยควรจะมีแผนป้องกันไว้ก่อนนะครับ
ครับ ครับ
ในขณะเดียวกันที่ท่วมแล้วนะฮะเราก็เข้าไปช่วยเหลือเยียวยายกตัวอย่างเช่นการเข้าไปแจกข้าวสารอาหารแห้งก็เป็นช่องทางหนึ่งนะฮะเช่นเดียวกันนะครับ
อืม
หลังน้ำลดนี่สิฮะเราก็จะเข้าไปประเมินความเสียหายทั้งหมดอย่างที่คุณพิทักษ์ว่านะฮะ
ครับ
เสร็จแล้วเราก็จะเปิดคลินิกที่จะให้คำแนะนำกับผู้ประกอบการทุกด้านนะฮะตั้งแต่เรื่องการเงินเงินกู้โดยเฉพาะอย่างยิ่งอย่างที่คุณพิทักษ์บอกนะครับว่า รายเล็กรายย่อยขนาดกลางนี่ก็มีบทบาทสำคัญรายย่อยรายกลางนี่นะฮะอยู่ไม่ได้รายใหญ่ก็คงลำบาก
อืม
เพราะฉะนั้นเราก็ต้องให้คำแนะนำในเรื่องของการเงินตั้งแต่เงินทุนหมุนเวียนในอุตสาหกรรมในครอบครัวก็ดีหรือ SME ก็ดีนะฮะเพื่อที่จะเป็นดอกเบี้ยต่ำให้สามารถฟื้นฟูกิจการได้ต่อไปนะครับ
ครับ
รวมถึงการที่ไปซ่อมแซมเครื่องมือเครื่องใช้ไฟฟ้าของชาวบ้านราษฎรรวมถึงผู้ประกอบการด้วยนะฮะ ที่ยกไม่ทันอะไรเหล่านี้นะฮะเราจะไปตั้งคลินิก ซ่อมแซมให้รวมถึงเช่นรถจักรยานยนต์นะฮะเราก็จะมีสถาบันเครือข่ายในของเราเช่นสถาบันอิสระสถาบันไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์ก็ดีสถาบันไทยมันก็ดีอยู่ภายใต้กระทรวงอุตสาหกรรมนี่ฮะเราก็จะไปช่วยซ่อมมอเตอร์ไซค์บ้างแล้วก็ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องอย่างนี้บ้างนะครับนั่นคือมาตรการที่เราจะช่วยเหลือและมีมาตรการอีกหลายอย่างที่เราจะต้องทำเป็นคลินิกอุตสาหกรรม
ครับ ครับคุณพิทักษ์ครับ เมื่อกี้พูดถึงความเสียหายของรถ และตัวในโรงงานพวกเครื่องจักรในสายการผลิตนี่ เสียหายไหมฮะ ยังไม่ได้สำรวจ
ยังไม่รู้จะสำรวจยังไงเพราะมันอยู่ในน้ำเพียงแต่ว่า
<laughs> มันท่วมหมด
ใช่ครับเราก็จะมี drawing เราก็จะรู้ว่าเครื่องจักรของเรามันมีส่วนประกอบอะไรบ้าง
ฮะ
แล้วส่วนไหนที่มันจะ ละเอียดอ่อนเมื่อเจอน้ำ
ครับ
ส่วนไหนที่คิดว่าเมื่อน้ำลดแล้วเราสามารถที่จะ ซ่อมได้
อืม
ตรงนี้เราก็จะ ทำงานกันตอนนี้แหละครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยชิ้นส่วนอะไรหรือบางส่วนอาจจะต้องสั่งเตรียมไว้ เราก็ต้องเตรียมอะไรที่เราประเมินแล้วว่าซ่อมไม่ได้ถ้าจะต้องเปลี่ยนเราก็จะเตรียมไว้ตั้งแต่วันนี้นั่นหมายความว่าพร้อมที่จะเข้าไปสู่หน้างานทันทีนะครับ
อันนี้รายงานบริษัทแม่ที่ประเทศญี่ปุ่นไปเรียบร้อยแล้ว
แน่นอนครับ
ทางนู้นแนะนำอะไรมาบ้างไหมฮะ
จริงๆแล้วเรามีการบริหารจัดการที่แยกให้ authority เต็มที่กับภูมิภาคตรงนี้
อืม
แล้วเรามีสำนักงานใหญ่ภูมิภาคอยู่ที่ประเทศไทยด้วย
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็การตัดสินใจก็จะอยู่ที่สำนักงานภูมิภาคแต่แน่นอนที่สุดการ support ด้านต่างๆนั้นเนี่ยก็จะต้องมาจาก บริษัทแม่ด้วยเพราะฉะนั้นการฟื้นฟูครั้งนี้ไม่ใช่เฉพาะ
ครับ
Honda ในประเทศไทยเราก็จะได้การสนับสนุนที่จำเป็นจากทุกๆส่วนของ
ฮะ
Honda ทั่วโลกครับ
ครับไม่ขออะไรรัฐบาลอีกแล้วนะฮะนอกจากว่าให้รัฐบาลใช้วิกฤตนี้เป็นโอกาสทำงานให้เต็มที่เพื่อเสริมความมั่นใจแก่นักลงทุน
ครับทำอย่างไรให้น้ำมันลดลงเร็วที่สุดนะครับเพื่อที่เราจะได้เข้ากลับไป
ครับ
ทำการฟื้นฟูนะครับถ้าเฉพาะหน้าผมก็จะมุ่งอยู่ตรงนี้นะครับยังไม่คิดไปมากกว่านั้นครับ
ครับ โอเคครับวันนี้ขอบพระคุณคุณพิทักษ์ พฤทธิสาริกรรองประธานอาวุโสบริษัทฮอนด้าออโตโมบิลประเทศไทยจำกัดนะครับคุณอุริศนะครับศรีหนองโคตรรองเลขาธิการคณะกรรมการ อ้อยและน้ำตาลทรายผู้อำนวยการศูนย์เฉพาะกิจช่วยเหลือผู้ประสบภัยของกระทรวงอุตสาหกรรมและท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมนายแพทย์วรรณรัตน์ชาญนุกูลที่มาร่วมรายการวันนี้ขอบพระคุณมากครับขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
ครับสวัสดีครับครับ